เห็นห่อผ้าขาวๆ อย่าเพิ่งตกใจเด้อจ้ะ มันคือผ้าห่อเห็ดจ้ะ เพราะว่าตอนไปเก็บมามันก็ค่อนข้างแห้งแล้ว ฝนไม่ค่อยตกช่วงนี้ เห็ดมันก็เลยแห้งหน่อย แล้วยิ่งถ้าเราเก็บมาไว้บ้านแล้วไม่มีเวลาทำความสะอาดสักทีนี่ ยิ่งจะแห้งไปใหญ่เลยจ้ะ แล้วมันก็จะไม่น่ากิน มันก็จะเป็นกระด้างกระด้างเหมือนเห็ดกระด้างเนาะ ก็เลยเอาผ้ามาห่อจ้ะ มีพี่คนหนึ่งเขาสอนมา เขาบอกว่าหาผ้าขนหนูที่ไม่ได้ใช้แล้ว เอาชุบน้ำพอหมาดๆ แล้วก็ห่อเห็ดไว้ แล้วก็เอาไปไว้ตรงห้องใต้ดินหรือตรงไหนที่มันอากาศเย็นๆ มันจะได้ไม่แห้งไปหน้า มันจะเก็บไว้ได้นาน อะไรประมาณนี้เขาบอกเนาะ เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยแหละ ไม่เสีย เห็ดมันก็ค่อนข้างทนอยู่ ถ้ามันไม่มีเชื้อราอื่นนะ ถ้ามันมีเชื้อราอื่นในตัวมันก็จะพาเพื่อนเน่าไปด้วย แต่ถ้ามันเห็ดแห้งๆ มันก็โอเคอยู่จ้ะ นี่เราก็จะมาล้างกัน ปกติคนสวีเดนเขาไม่ล้างจ้ะ เขาบอกว่ามันจะทำให้เสียรสชาติ กลิ่นมันจะหาย รสชาติมันจะหาย ไอ้เราก็ เวลามันตากฝนมันก็โดนน้ำเนี่ย มันไม่น่าจะทำให้รสชาติหายขนาดนั้นหรอกมั้ง ก็เลยล้างเอาดีกว่าเพื่อความอุ่นใจ เพราะว่าเศษบางอย่างมันก็ปัดออกได้ไม่หมดหรอกจ้ะ คนสวีเดนเขาใช้แปรงปัดปัดออก แค่นั้นแหละ แล้วเขาก็เอาไปทำกินเลย แต่อย่างเราไม่อุ่นใจเราก็มาล้าง ส่วนใหญ่เขาก็จะล้างกันในซิงค์ ในซิงค์ล้างจานหรือในกะละมังอะไรประมาณนั้นจ้ะ เขาก็มีวิธี เขาก็มีบอกมาอยู่ว่า ลองเอาแป้งใส่ดูเด้อ เอาแป้งใส่ในน้ำ แล้วก็เอาเห็ดลงไปแช่ อันแป้งน่ะมันจะทำให้เศษดินเศษอะไรมันลื่น มันหลุดออกจากเห็ดได้ง่ายขึ้น ก็ลองทำดูแล้วจ้ะ มันก็งั้นๆ แหละ มันก็ยังติดอยู่ตามซอกของดอกเห็ดเยอะแยะเลย มันก็ออกได้ไม่หมดคือเก่า แล้วเปลือง <laughs> เปลืองแป้ง เปลืองแป้ง เปลืองน้ำ แล้วมันต้องยืนไงจ๊ะ ถ้ายืนล้างอยู่ที่ซิงค์ล้างจานอะ เราก็ต้องยืน แล้วเห็ดเยอะๆ อย่างเงี้ย โอ้ย ปวดขาเลยนะ กว่าจะแล้ว ขนาดนี้นั่งอยู่ยังแบบตะคริวกินไปหลายรอบอยู่ ตะคริวกินขา แล้วพอดีบ้านเราอยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านเป็นหลัง มันก็จะมีที่ของตัวเองที่เป็นระเบียงเป็นต้น ถ้าอย่างคนอยู่อพาร์ตเมนต์เขาก็จะไม่มีที่ที่ออกมานั่งทำข้างนอกได้แบบนี้ ก็ต้องไม่มีทางเลือกจ้ะ ก็ต้องยืนล้างตรงซิงค์ล้างจานตรงก๊อกน้ำอะไรประมาณนี้ แต่ตรงนี้เรามีระเบียง แล้วก็มีสายยาง มีสายยางรดน้ำต้นไม้ ที่แบบว่าปรับหัวได้แบบ ปรับหัวฉีดได้หลายหลายแบบเลยจ้ะ เราก็เลือกแบบหัวฉีดที่แบบว่าเป็นละอองน้อยๆไม่แรงมากอะไม่แรงมากไม่ฉีดจนกลีบดอกเห็ดกระจุยกระจาย มันก็โอเคเลยนะ มันพอดีพอดีเลย มันพุ่งได้แรงพอสมควร แต่ไม่แรงจนดอกเห็ดเปื่อยนะ เคยปรับเป็นอย่างอื่นอยู่จ้ะ ดอกเห็ดนี่กระจุยกระจาย <laughs> เปื่อยหมดเลย นี่เราก็เปลี่ยนมุมกล้องไปมุมนั่นมั่งมุมนี่มั่งเพื่อไม่ให้น่าเบื่อ ก็นั่งคัดตมาดอยู่เงี้ยจ้ะ จน อุ้ย ขาเป็นรอยทับ <laughs> บางทีก็ตะคริวกิน อากาศก็ค่อนข้างเย็นอยู่จ้ะ วันนั้นก็เป็นตอนเย็นเนาะประมาณ10กว่าองศา หนาวเลยแหละ มาจับอยู่กับน้ำนานๆอย่างนี้ เล่นซะมือแข็งเลยจ้ะ มือแข็งแบบขยับลำบากเลยอะนั่งล่างอยู่4 ชั่วโมงครึ่ง ยังไม่แล้ว เปลี่ยนท่านั่งไม่รู้กี่ท่าจ้ะ เปลี่ยนมุมกล้องไม่รู้กี่มุม <laughs> จนแบบโอ้ จะเสร็จง่ายไหมเนาะเย็นนี้จะเสร็จไหมเนาะจนมืดแหละจ้ะล้างตั้งแต่กี่โมงเนาะเดี๋ยวนะเสร็จประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่ม1 ทุ่ม6 โมงเย็น5 โมงเย็น เริ่มตั้งแต่4 โมง4 โมงเย็นนะจ๊ะกว่าจะเสร็จก็เกือบ2 ทุ่มเกือบมืด <laughs> เกือบมืดหนาวก็หนาว จนต้องได้ไปเปลี่ยนเสื้อจ้ะไปหาเสื้อที่มันหนากว่ามาใส่ กางเกงเราใส่ขายาวไม่ได้เพราะว่าหน้ามันก็เปียกอยู่ตรงพื้นเนาะเรานั่งคุกอยู่ตรงนั้นเลยไง นั่งนั่งเกือกอยู่กับพื้นเลย ก็กลัวกางเกงเปียกก็เลยใส่กางเกงขาสั้นอยู่ ปรากฏว่าหนาว <laughs> หนาวแล้วเหมือนพอเข้ามาในบ้านโอ๊ยเหมือนจะไม่สบาย เนี่ยจะเฮ็ดถ้ามันเป็นดอกเป็นขยุบขยุบขยุ่มขยุ่มอย่างนี้เราต้องผ่าออกจ้ะ แล้วก็ล้างข้างในดีๆ มันจะได้อุ่นใจ จะได้กินได้อย่างสบายใจไม่เคี่ยวไปโดนเม็ดทราย นี่จะเปลี่ยนเสื้อมาแล้ว แล้วก็พี่อ้วนกลับมาถึงบ้านพอดีก็เลยวานพี่อ้วนมาถ่ายคลิปให้หน่อยสิแกก็ถ่ายไม่ค่อยเป็นดอกพี่อ้วนอะแล้วเก้าอี้ก็เพิ่งไปเอามา แทนที่จะเอามาตั้งนานนั่งคัตมาดเจ็บขาอยู่ตั้งนาน <laughs> ก็ได้เก้าอี้มานั่งไปเอาเก้าอี้มาจากชั้นใต้ดิน มันก็ต้องล้างประมาณนี้จ้ะถ้าได้ล้างสองมือเนี่ยมันก็เร็วขึ้น อย่างเจอบางจุดที่แบบว่าน้ำฉีดแรงน้ำมันฉีดแล้วมันไม่ออกเราก็ต้องใช้มีดใช้แปรงปัดช่วย แล้วบางดอกก็มีรูๆเราก็ดูจ้ะมีด้วงอยู่ในนั้น แต่ว่าไม่บ่อยหรอกจ้ะถ้ามีเราก็จะรู้แหละขามันก็จะฝ่อๆแล้วมันก็จะ มีรูให้เราเห็นอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ผ่า แต่ก่อนเราจะกินเราก็ผ่าอยู่แล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละ น่าจะประมาณ 5-6 โลนี่แหละจ้ะ ใช้เวลาล้างประมาณ 5 ชั่วโมง <laughs> โอ้ เมื่อยแอแล่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า